ในขณะที่สมรภูมิสงครามรัสเซียยูเครนในวันที่ 392 ยังเต็มไปด้วยความรุนแรงนะครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมารัสเซียได้ใช้โดรนพลีชีพและยิงขีปนาวุธโจมตีหลายพื้นที่ของยูเครนครับ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพนาทีที่รัสเซียยิงขีปนาวุธโจมตีอาคารที่พักอาศัยแห่งหนึ่งในเมืองซาปอริเซียทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครนนะครับการโจมตีในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต1คนและได้รับบาดเจ็บอีก25คนในขณะที่อาคารที่พักอาศัยได้รับความเสียหายอย่างหนัก ขณะที่วลาดิเมียร์โรกอฟผู้ว่าการแคว้นซาปอริเซียที่ได้รับการแต่งตั้งโดยรัสเซียอ้างว่าเหตุการณ์นี้เป็นความผิดพลาดของกองทัพยูเครนหลังจากกองทัพยูเครนตั้งใจยิงขีปนาวุธเพื่อสกัดการโจมตีของรัสเซียแต่พลาดเป้าถูกอาคารที่พักอาศัยของประชาชนในซาปอริเซียแทน ขณะที่หอพักนักศึกษาอีก2แห่งในกรุงเคียฟก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักหลังจากรัสเซียใช้โดรนพลีชีพชาฮีดของอิหร่านโจมตีเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย4คนและมีผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารเป็นจำนวนมากนะครับเนื่องจากพื้นที่บางส่วนของหอพักพังถล่มลงมาด้านล่าง ทางการยูเครนต้องระดมกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยไม่ต่ำกว่า100คนช่วยเหลือผู้ประสบภัยและค้นหาผู้รอดชีวิตใต้ซากความเสียหาย การใช้โดรนพลีชีพโจมตีเมืองหลวงของยูเครนในครั้งนี้เกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะแห่งญี่ปุ่นเดินทางเยือนครับ คิชิดะได้เดินทางไปวางพวงมาลารำลึกถึงผู้เสียชีวิตในสงครามที่อนุสรณ์สถานใจกลางกรุงเคียฟและเดินทางไปที่เมืองบูชาซึ่งเป็นจุดสังหารหมู่พลเรือนชาวยูเครนไม่ต่ำกว่า 400 คน การเดินทางเยือนยูเครนในครั้งนี้ทำให้คิชิดะกลายเป็นผู้นำญี่ปุ่นคนแรกที่เดินทางเยือนพื้นที่สงครามนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ความเคลื่อนไหวของคิชิดะมีความหมายในเชิงสัญลักษณ์ครับเนื่องจากญี่ปุ่นกำลังจะนั่งเก้าอี้ประธานของกลุ่ม G7 ในเดือนพฤษภาคมนี้ โดยผู้นำญี่ปุ่นถือเป็นผู้นำชาติสมาชิก G7 เพียงคนเดียวที่ยังไม่เคยเดินทางเยือนกรุงเคียฟอย่างเป็นทางการเพื่อแสดงพลังสนับสนุนยูเครน ญี่ปุ่นได้ส่งมอบความช่วยเหลือให้ยูเครนเป็นมูลค่ากว่า 7,000 ล้านดอลลาร์หรือ 240,000 ล้านบาทตลอด 1 ปีที่ผ่านมาของการทำสงครามนะครับ โดยคิชิดะก็แสดงจุดยืนสนับสนุนยูเครนในการทำสงครามต่อต้านรัสเซียและเชิญให้ผู้นำยูเครนเข้าร่วมการประชุม G7 ผ่านระบบทางไกลด้วยครับ
ロシアによるウクライナ侵略は国際秩序の根幹を揺るがす暴挙です。本日、キーウ及びブチャを訪問し、ロシアによる侵略の惨劇を直接目の当たりにし、このことを改めて強く感じています。
ขณะที่ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับอังกฤษดูเหมือนจะร้อนแรงมากขึ้นนะครับหลังจากอังกฤษเตรียมส่งกระสุนยูเรเนียมให้ยูเครนใช้รับมือกับรัสเซีย วันนี้ปูตินระบุว่าการตัดสินใจของอังกฤษเป็นการบังคับให้รัสเซียจำเป็นต้องตอบโต้ถ้าอังกฤษส่งรถถังหรือว่ากระสุนที่ใช้ยูเรเนียมด้อยสมรรถนะให้ยูเครน
Великобритания устами заместителя главы Министерства обороны этой страны объявила не только о поставках танков на Украину, но и снарядов с обедненным ураном. Похоже, что Запад действительно решил воевать с Россией до последнего украинца уже не на словах, а на деле. Но хотел бы в этой связи отметить, что если все это будет происходить, то соответствующим образом Россия вынуждена будет реагировать, имея в виду, что коллективный Запад начинает применять уже оружие с ядерным компонентом.
กระทรวงกลาโหมอังกฤษชี้แจงว่ายูเรเนียมด้อยสมรรถนะเป็นส่วนประกอบในการผลิตกระสุนเจาะเกราะที่ใช้มานานหลายสิบปีแล้วครับและงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์หลายชิ้นก็ชี้ว่าการใช้กระสุนดังกล่าวน่าจะมีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและสิ่งแวดล้อมในระดับต่ำ กระสุนที่มียูเรเนียมด้อยสมรรถนะเป็นส่วนประกอบมีประสิทธิภาพในการเจาะทะลวงเหล็กกล้าครับแต่องค์กรต่อต้านนิวเคลียร์ระบุว่าการใช้กระสุนประเภทนี้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของผู้ที่อาศัยในพื้นที่ความขัดแย้งเนื่องจากฝุ่นกัมมันตรังสีหรือสารพิษอาจถูกปล่อยออกมาระหว่างการใช้งานครับ